เขียวหวาน อันนี้เป็นน้ำพริกหวานนะครับ น้ำยาป่าอร่อยครับเพื่อนๆ แต่ว่าในส่วนของแกงเขียวหวานเพื่อนๆต้องมาลองชิมเองละ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปทานขนมจีนนะครับ ร้านนี้นะครับก็อยู่ในป้ำน้ำมันปตท.ชื่อร้านว่า ขนมจีนท่าวุ้งนะครับ ขนมจีนท่าวุ้ง เดี๋ยวลองไปชิมดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมไม่เคยมาทานเลยนะ ก็ ดูแล้วน่าสนใจดีนะครับ ถ่ายกันแบบว่าเรียวๆ แล้วก็ ไปกินปุ๊บแล้วก็ถ่ายเลยนะครับ เกิดว่าอร่อยนะครับ ผมก็จะตัดต่อคลิปลงในช่องของผมนะครับ แต่ถ้า ไม่โอเค ผมก็จะไม่ทำคลิป ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เส้นเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ เส้นนี้ก็มันจะมีป้ำปตท.อยู่นะครับ วิ่งจากโรบินสันมาหน่อยนึงนะครับเนี่ยครับอยู่ทางด้านหน้านะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นวัดดงน้อยนะครับ วัดดงน้อย นะครับ เวลาผมทำคลิปนะครับ ผมก็จะ ถ่ายไปด้วยนะครับ แล้วก็ให้เห็นบรรยากาศว่าผมกำลังเดินทางไปถึงที่ร้านนะครับ เพื่อนๆเข้ามารับชมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไป ทานขนมจีนกันเลยดีกว่าครับ มาทานขนมจีนหน่อยครับ มาทานขนมจีนหน่อยครับ ใช่ มีขนมจีนแล้วก็มีอะไรอย่างอื่นไหมครับ หลายอย่าง อ๋อ มีต้มเลือดหมูด้วยนะครับมีต้มเลือดหมูด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเอาอยากกินขนมจีนอ่ะเห็นว่าไม่มีขนมจีนอ่ะ
ด้านในเลยค่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆขนมจีนท่าวุ้งขนมจีนน้ำยากะทิลูกชิ้นหมูน้ำยาป่า ขาไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นน้ำตกกระเพาะปลาหูหลายเมนูเลยนะเพื่อนๆผัดกะเพราหมูไก่ตับเครื่องในหมูกรอบพริกแกงผัดซีอิ๊วข้าวผัดราดหน้าหมูทอดกระเทียมนะครับ แจ๋วขนมจีนท่าวุ้งมาจากท่าวุ้งเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองชิมเป็นขนมจีนนะครับ น้ำยากะทิลูกชิ้นหมูแล้วกันนะครับจะลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับสำหรับร้านนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้มีพะโล้ด้วย
วันนี้มีพะโล้มีลาบมีแกงเขียวหวานเดี๋ยวยังกำลังทำแกงไตปลาอยู่จ้ะ
อันนี้คือมาจากท่าวุ้งเหรอครับเนี่ยมาจากท่าวุ้งแล้วมาขายที่นี่
แล้วก็ ค่ะมาจากท่าวุ้งค่ะ จ้ะมา
ผมขอเป็นอันนี้เลย
ค่ะน้ำยากะทินะคะ
น้ำยากะทิเลยครับ
สูตรดั้งเดิมเลยนะ
สูตรดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับ
เขาขายประมาณ30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปี
ค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนอยู่ท่าวุ้งใช่ไหมครับ
เมื่อสมัยก่อน ทำเส้นเองบ้านแถวของจีนนะ
นี่นะครับ ราคานะครับเพื่อนๆก็40เริ่มต้นที่40นะครับ40 50
ครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับ
อ้าวมีโปรโมชั่นด้วยเหรอ
ครับ10 แถม 1
ชื่อน้องนี่ชื่อแจ๋วอ๋อป้าแจ๋ว
ครับเดี๋ยวชื่อครับ
ค่ะ
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วชื่อเหมือนน้าผมเลยน้าผมก็ชื่อแจ๋ว ช่องผมเอกกินเที่ยวนะครับ YouTube
อ๋อ
ครับ
ฝากด้วยนะจะได้ขายดีขายดี
ครับ ใช่เดี๋ยวเพื่อนๆ แม่ผมชอบเสื้อสวยอะนะเนี่ยเสื้อมีโลโก้ด้วยป้าแจ๋ว
ครับด้านหลังก็มี
ด้านหลังก็มีด้วยโอ้ ป้าแจ๋วตักเลยครับ อันนี้สูตรดั้งเดิม30 กว่าปีเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ธรรมดา เพราะว่าขายมานานอันนี้ผมรับไปเลยใช่ไหม
จ้ะ ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็ไปลงผักนี่เลยค่ะ
อ๋อแล้วผมมันต้องมีจานแยกป่ะหรือว่าราดไปเลย
ใส่ไปเรียกก็ได้
อ๋อแยกแล้วกันเนาะ
ค่ะ
กินตรงนี้ดีกว่า
ชอบแล้วแต่จะชอบผักอะไรก็กินไปทีนี้พริกทอดจ้ะ
ผักเยอะมากเลยเพื่อนๆโอ้โหจานนี้เลยนะ
ค่ะ ทีนี้ช้อน
รับโจ๊กก่อนยัง
ยังไม่ที่ลูกอย่างนั้นจะหมดปะเช้าหนูเอาอะไรอะลูก
เอา95เต็มถังครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
รับโจ๊กครับ
วันนี้มีลาบหมูนะ
ไปกินร้านเนี่ย
นี่
อร่อยนะคะ
ราดแกงก็กิน
ร้านดูสะอาดสะอ้านดีนะ
น้ำยาวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวก่อน
น้ำยาป่าน้ำยากะทิแกง
ครับ นี่นะครับป้าแจ๋วนะครับป้าแจ๋ว
ค่ะ
ครับช้อนส้อมก็ลวกให้อย่างดีเลยนะครับ แหมบริการดีมาก อ่ะเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ใส่เหมือนเดิมทุกอย่างไม่ใส่ผัก
สำหรับขนมจีน ร้านป้าแจ๋วนะครับ
ใส่หมดเนาะ
อร่อยก็บอกต่อนะครับในปั๊มน้ำมันปตทเลยอันนี้ผมอยู่ในบรรยากาศปั๊มปตทเลย เลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ มาแล้วนะครับขนมจีนป้าแจ๋วนะครับเอ้ย มันต้องมีพริกป่นหรือเปล่าเนี่ย ต้องมีพริกป่นด้วยนะ
มี
พริกป่น
ป่นมีพริกเม็ดค่ะวางค่ะค่ะ
อ๋อตรงนู้นใช่ไหมครับ อ๋อลืมพริกป่น
เปิดจานเลยหนูเปิดจานนี่เขาบอกว่า
น้ำแข็ง
พริกหวานเป็นยังไงอ่ะ
ก็
ยังกำลังทำยังไม่เสร็จ
ที่แบบเด็กเด็กทานอะที่มันใส่ถั่วด้วย
อ๋อนี่เหรอครับ
มี
อยากลองอ่ะ
ค่ะกำลังทำยังทำไม่เสร็จ
แต่เดี๋ยวก่อนยังกำลังปรุงอยู่
กำลังปรุงอยู่อ๋อ เป็นพริกหวานนะครับเพื่อนๆแน่แปลกไม่เคยได้ยินนะ สูตรนี้มันน่าสนใจดีอ่ะ
ขายกับขนมจีนนี่แหละ
ทานกับ ทำไมเขาต้องเรียกว่าขนมจีนด้วยล่ะแบบคืออยู่ในเมืองไทยแต่ทำไมมันต้องเป็นขนมจีนด้วยผมไม่เข้าใจเลย อย่างไรกล้วยแขก ก็เป็นของอาบังซะงั้นแต่เราทอดในเมืองไทยอะเนาะ
ครับ
ใช่ไหม แปลกเนาะ
ขนมจีน
เขาตั้งชื่อกันแปลกๆอะ
มันมาจาก มันเกิดขึ้นจากประเทศจีนหรือเปล่าตอนที่มัน
มั่วไหมเนี่ย
น้ำท่วมอะไรอ่ะ
มั่วหรือเปล่าเนี่ย
เอกก็พูดกันนะ
อ๋อเห็นก็พูดกันอย่างนี้ใช่ไหมก็คือว่าลุงแกบอกว่าขนมจีนนะครับก็มาจาก ประเทศจีนที่ช่วงนั้นน้ำท่วมแล้วก็อพยพมาเมืองไทยนะครับ
ข้าวมันท่วมน้ำแล้วมันเสียหายเขาก็เอาไปหมักมาทำ
ถ้าเพื่อนๆรู้ไหมมาทางด้านล่างนะครับ มาพูดคุยกันต้นกำเนิดของขนมจีนมาจากที่ไหนแล้วทำไมต้องตั้งชื่อว่าขนมจีนด้วยนะครับ
ไปบอกต่อด้วย
น้ำมันได้กี่วันแล้วครับ
4 วัน
สี่นี้
4 วันอ๋อถึงว่าดิไม่เคยเห็น
ไม่แต่ขายมาหลายสิบปีแล้วล่ะ
ขายที่ปั๊ม
แต่อยู่ท่าวุ้งมันเงียบ
งานกรุงเทพกันหมด
อ๋อเนี่ยแหละครับ ลูกหลานเรียนจบนะครับก็ไปทำงานที่กรุงเทพ ส่วนป้าแจ๋วนะครับก็มาขายขนมจีนอยู่
ได้ดีเพราะขนมจีนเหมือนกัน
ส่งลูกสาวเรียนรับความสุข
เป็นความสุขนะ
จ้ะ ไม่ได้เหน็ดได้เหนื่อยแล้วชอบขายของ
ที่บ้านมีบ้านเช่าเหมือนกันปลูกบ้าน
นี่คือแฟนป้าแจ๋วนะครับเพื่อนๆ ที่ผมคุยเมื่อกี้ นี่นะครับก็อยู่ดูแลร้านที่นี่กัน3 คนเนาะ ลูกก็ไปเรียนที่อื่นหมดแล้ว นะครับยังไงก็ช่วยมาอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆ
ไอ้หนู แบงค์ร้อยมีเขาโอนหมดอ่ะ ตังค์ไม่มี
ใช้ได้เลยอร่อยจริงๆเพื่อน
เขาโอนหมด
รู้สึกว่าจะจานละ40อันนี้จานละ40 บาทใช่ไหมป้าแจ๋ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่แพงอ่ะ อืม
น้ำยา
เหรอโอ้โหทำเยอะมาก
ปลากะทิปลาแกงเขียวหวานแกงไตปลาน้ำพริกหวาน
อืม อืม ตามนั้นนะครับเพื่อนๆเขาจะทำประมาณอยู่5อย่างแต่วันนี้เขาทำมา3อย่างนะครับ ก็แล้วแต่บางวันนะเนาะ
มี เขามี
ไม่
อืม
แทบทุกวันเนี่ย
แต่จะยืนพื้นห้าอย่างก่อน
ครับ อืมยืนพื้นคือ5อย่าง
ในน้ำยา
อืมครับครับ ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
ตั้งแต่ตี 5
ตี 5จนถึง สองทุ่มครึ่งนะครับเพื่อนๆโดยประมาณนะครับเพื่อนๆมา
โดยประมาณ
3-4 ทุ่มก็ไม่เจอแล้วนะครับต้องมาอีกวันถัดไปไม่หยุดเนาะ
พักผ่อนกันหน่อยนึง
ขายทุกวัน
ครับไม่หยุด
ไม่หยุดขายทุกวันเพื่อนๆมาลองชิมดูนะครับร้านนี้ มาง่ายนะครับอยู่เลี่ยงเมืองปั๊มปตทเลย อยู่ในปั๊มปตทนะครับถ้าเป็นปั๊มอื่นไม่ใช่นะครับต้องเป็นปั๊มปตทที่เดียวนะครับเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรี นี่มาแล้วนะครับน้ำยาป่านะครับ
แต่อันนี้ไม่ใส่ขาไก่นะ
อันนี้ไม่ใส่ขาไก่ เพราะว่าผมบอกป้าแจ๋วว่าผมไม่เอาขาไก่ครับหรือว่าไม่เอาตีนครับ ครับไม่เอาตีนไก่ ต้องบอกตีนแล้วก็ต้องบอกไก่ด้วยนะครับไม่เอามันไม่ใช่บอกตีนคำเดียว <laughs> นะครับนี่นะครับ
ก็บอกเอ๊ะพูดผิดเปล่าเนี่ย
เวลาเพื่อนๆมากินขนมจีนนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆเอาตีนไก่เนี่ย เพื่อนๆต้องบอกว่า เอาตีนไก่จะบอกว่าเอาตีนอย่างเดียวนะครับต้องบอกว่าตีนไก่ด้วย เดี๋ยวเขาจะจัดตีนอย่างอื่นมาให้นะครับเพื่อน
มันจะมีตีนขนมจีนอีก
ๆมีตีนขนมจีนอีกนะครับ
จีนอีกแต่ต้องบอกตีนขนมจีนนะอย่าบอกตีนอย่างเดียว
ถ้าตีนอย่างเดียวเดี๋ยวเขาจัดตีนมาให้ นี่นะฮะเอาตลกขำๆนะครับเพื่อนๆหยอกๆกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้น้ำยาป่า ลองชิมดู
แซ่บก็แบบแกง
อืม อร่อยครับอร่อยครับน้ำยาป่าอร่อย
สรรพสามิตเนี่ยเขาไปเขาเวลาเขาไปตรวจตามแถวบ้านเนี่ยเขาจะแวะทานที่หมด
ไปคุยไปนะครับอร่อยน้ำยาป่าอร่อย น้ำยากะทิก็อร่อย
สวัสดิ์วงกวีก็ยังเคยไปนั่งทานที่บ้านเลยตอนเมื่อ
อืม
ประมาณปี
น้ำยาป่าอร่อยครับเพื่อนๆ
ต้องไม้ต้องมีแกงเขียวหวานมีแกงไตปลา
นี้
ถ่ายมาให้ถ่าย
แกงเขียวหวาน
เขียวหวานมาเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำพริกหวาน อันนี้เป็นน้ำพริกหวานนะครับ วันนี้เขาจัดมาให้ผมชิมนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น แกงเขียวหวานนะครับ น้ำยาป่าคำสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ น้ำยาป่า นะตอนนี้มาลองเขียวหวานกันบ้างนะครับเพื่อนๆ เขียวหวาน ต้องลองถึงจะติดใจแต่แรกผมว่าจะให้เพื่อนๆมาลองชิมเองนะครับแต่อันนี้ ผมจัดการเองเลยแล้วกัน เขียวหวานโอเคมากๆเลยครับ โคตรอร่อยเลยอ่ะ ตอนนี้มาลองพริกหวานกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าเริ่มเป็นอันนี้มันเป็นน้ำยาพริกหวานใช่ไหมผม
น้ำพริกหวานค่ะ
น้ำพริกหวานนะครับอันนี้
น้ำพริกหวาน
ลืมนะครับหลายเมนูเมอบึนเบลอ
สำหรับคนที่กินเผ็ดไม่ได้
สำหรับคนแก่
สำหรับคนแก่
แก่ชอบทาน
ผมแก่แล้ว
ไม่ใช่อีเล็กแค่
<laughs> หยอกหยอกเล่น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 
กินเผ็ดไม่ได้ครับ
สำหรับคนที่กินเผ็ดไม่ได้ดีกว่านะครับหรือว่าแบบคนสูงอายุชอบอะไรเงี้ยก็ไม่ทานเผ็ดนะครับแต่เรามาลองชิมดูนะครับ คือ สำหรับผมนะในความคิดของผมอะ เด็กที่อยากกินขนมจีนแต่ว่าไม่ต้องการรสชาติเผ็ดนะครับอันนี้เหมาะกับเด็กมากๆเลยแล้วก็คนแก่ นะครับหรือใครที่ไม่ชอบทาน น้ำยาที่มีรสชาติเผ็ดนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำยาหวานนะครับ ต้องมาลองละร้านนี้ขายมาตั้ง30 กว่าปีนะเพิ่งเปิดที่นี่ได้ประมาณ 4 วันหรือ5 วันประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ในลพบุรีของเราก็ยังมี ร้านอาหารที่เกิดใหม่ หลายร้านที่ผมยังไม่เคยไปนะครับ ก็พอได้ขับรถวนหาดูเนี่ยก็ได้เจอ ร้าน อาหารที่เดิมผมตั้งแต่ผมขับมาก็เจอหลายร้านนะแต่ผมก็ถูกใจร้านเนี่ยก็เลยมานะครับวันนี้ผมทานไป4เมนูนะครับก็จะมีหลักๆเลยก็คือ น้ำยาหวาน นะครับที่เขาให้ผมมาลองชิมนะครับมีน้ำยาหวานมีแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานอร่อยมากนะครับอยากให้เพื่อนๆมาลองดูแล้วก็ น้ำยาป่าแล้วก็น้ำยากะทิวันนี้ทาน4อย่างเลยนะครับแต่ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือก็จะเป็นแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานของป้าแจ๋วอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมาลองดูแล้วก็ฝากร้านให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่ ผมมาถ่ายแล้วแล้วก็มาตัดต่อลงในช่องผมเรียบร้อยให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับก็ทิ้งท้ายคลิปนะครับก็สำหรับที่นี่จะมีโปรโมชั่น ไม่มีจำกัดนะครับว่าจะถึงเดือนไหนนะครับก็จะกิน10จานแถม1จานก็คือมาวันหนึ่ง กิน10 จานก็คือได้
จ้ะ มา
11จาน
จ้ะ
สั่งกลับบ้าน
สั่งกลับ
โอ้ต้อง
หรือยังไงก็ได้
บ้านสั่งอะไรได้หมดค่ะ 10 แถม 1จ้ะ
โอ้อ๋อหมายความว่า อ๋อ10แถม1
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดมากินที่ร้าน10 จานก็ได้กิน11 จาน
ก็ได้ จ้ะ
คือต้องหิวมากๆเลยนะต้องแบบหิว
ก็มาหลายๆคน
ต้องหิวอ๋อมาหลายคน้
หลายคนได ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ว่าคนเดียวใช่ไหม
ไม่ได้คนเดียวหลายคนได้เลยค่ะ
อ๋อหลาย มา10 คนนะครับ อ่าอ่าใช่โหจานละ40ก็ นะครับได้ฟรีอีก1 จานนะครับก็โปรโมชั่นอื่นมีอะไรบ้างครับพี่
มีขนมจีน
ขนมจีน
ครับขนมจีนหนึ่งแล้วก็น้ำยาห้าอย่างก็จะมีน้ำยากะทิน้ำยาป่าขาไก่
อืม
แกงไตปลา
อืม
แกงเขียวหวาน
อืม
น้ำพริกหวาน
โอ้โห
พร้อมขนมจีนแล้วก็ไข่ต้ม
เซต ครับ ครับเซตนี้ 199 บาท
เซตนี้
อ๋อนี่คือเป็นเซต
ครับ
200 199
อ๋อเซตนี้นะครับตามที่พี่เขาบอกไปเมื่อกี้ผมฟังแล้วผมลืมแล้วนะครับเพื่อนๆ
ไว้ได้นะ
<laughs> เมนูเขาเยอะมากนะครับเมนูเขาเยอะมาก
ต้อง
นะครับต้องลองมาดูโอเคครับพี่ขอบคุณครับ
นะจ๊ะลูกมีอาหารหลายอย่างข้าวแกง
ก็ลองมาดูนะครับแล้วเดี๋ยวในคอนเทนต์ต่อไปนะครับผมจะไปร้านไหนอีกยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับวันนี้ผมเช็คอินอยู่ที่ร้านป้าแจ๋วขนมจีนท่าวุ้งนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใส่ถ้วยดีกว่าค่ะ เนาะ
มาร้านนี้โดยเฉพาะเลย ใช่ครับ
แกงเขียวหวาน ที่ร้านแกง
มาทานกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย มาทานกันกี่ครั้งแล้วครับเนี่ยหรือว่ามาเพิ่งครั้งแรก มาครั้งแรก อ๋อครับครับ